หลวงปู่สรวง สิริปุญฺโญ สมณะผู้มีบุญอันประเสริฐ วัดศรีฐานใน อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร พระอริยสงฆ์ พระมหาเถราจารย์ ฝ่ายพระกรรมฐาน ที่ถือกำเนิดในถิ่นนักปราชญ์ โดยเฉพาะในเขตป่าติ้วนี้ ครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้ถือกำเนิดเป็นจำนวนมาก และปฏิบัติตามข้อวัตรปฏิปทา ที่พ่อแม่ครูอาจารย์เสากันตสีโล และครูอาจารย์มั่นภูริทัตโต เคยได้มาวิเวกโปรด จนเป็นที่เชื่อกันว่าพระกรรมฐานได้นัดพากันจุติจากทิพยสถานบนเทวโลก มาถือกำเนิดในแดนดินถิ่นอริยภูมินี้ ครูบาอาจารย์ที่มีชาติกำเนิดอยู่ในถิ่นบ้านศรีฐาน เขตอำเภอป่าติ้วนี้ ได้แก่ หลวงปู่บุญช่วยธรรมวโร วัดศรีฐานใน จังหวัดยโสธร หลวงปู่สอสุมังคโล วัดศรีฐานใน จังหวัดยโสธร หลวงปู่สิงห์ทอง ธรรมวโร วัดป่าแก้วชุมพล จังหวัดสกลนคร หลวงปู่เพียรวิริโย วัดป่าหนองกอง จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่บุญเพ็ง เขมาภิรโต วัดถ้ำกลองเพล จังหวัดหนองบัวลำภู หลวงปู่พวง สุขินทริโย วัดศรีธรรมาราม จังหวัดยโสธร หลวงปู่สวง สิริปุญโญ วัดศรีฐานใน จังหวัดยโสธร หลวงปู่บุญมา สุชีโว วัดป่าสามัคคีสิริมงคล จังหวัดหนองบัวลำภู หลวงปู่คำพอง หลวงตาน้อย ปัญญาวุโธ วัดป่านานาชาติ สหรัฐอเมริกา หลวงปู่อุ่นล่า ทิตธรรมโม วัดป่าแก้วชุมพล จังหวัดสกลนคร หลวงปู่จวน โชติธัมโม วัดนิคมวนาราม จังหวัดยโสธร หลวงปู่ทองดี วรธัมโม วัดนิคมวนาราม จังหวัดยโสธร หลวงปู่ทองศรี กตปุญโญ วัดป่าสุทธิมงคล จังหวัดยโสธร หลวงปู่เบง กัลยาโน วัดป่ากุศลธโร จังหวัดเลย เป็นต้น หลวงphusuang Siripunyo วัดศรีฐานใน ตำบลศรีฐาน อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร องค์ท่านถือกำเนิดในสกุลลุล่วง ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2473 ขึ้น 9 ค่ำเดือน 7 ปีมะเมีย ณ บ้านศรีฐาน ตำบลกระจาย อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันคือตำบลศรีฐาน อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร มีพี่น้อง 6 คน โดยมีหลวงตาพวงสุขินทริโย เป็นพระพี่ชาย สมัยที่ท่านยังเป็นเด็ก มารดาของท่านมักพาไปทำบุญที่วัดศรีฐานในอยู่เสมอ วัดศรีฐานในนี้ หลวงปู่บุญช่วยธรรมวโร ลูกศิษย์ของหลวงปู่เสากันตสีโล เป็นผู้มาสร้างขึ้น ปีที่องค์หลวงปู่เสากันตสีโล พาพระสงฆ์มาวิเวกปักกรดในป่าภายในวัดศรีฐานในนั้น เป็นช่วงที่หลวงปู่สวงท่านเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ตำแหน่งที่หลวงปู่เสากันตสีโลมาปักกรดปัจจุบันอยู่บริเวณกุฏิหลังเก่าของหลวงตาสวงนั่นเอง ท่านได้ติดตามโยมแม่มาถวายภัตตาหารหลวงปู่เสากันตสีโล และยังได้มีโอกาสล้างเท้าหลวงปู่เสากันตสีโล ประเคนอาหาร ล้างกระโถนให้ท่าน และได้ข้าวก้นบาตรไปกินที่โรงเรียนอีกด้วย เมื่อหลวงปู่เสากันตสีโล อำลาบ้านศรีฐาน ไปวัดดอนธาตุ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี พี่ชายของท่าน หลวงตาพวง ซึ่งตอนนั้นเรียนจบแล้วได้มีโอกาสติดตามหลวงปู่เสากันตสีโล ไปด้วยกันกับหลวงปู่สอสุมังคโล ส่วน ที่วัดศรีฐานใน ภายหลังหลวงปู่ดีฉันโนศิษย์เอกของหลวงปู่เสากันตสีโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้มาเป็นเจ้าอาวาส ทำให้หลวงปู่สวง เมื่อครั้งยังเป็นเด็ก ได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระกรรมฐาน และเป็นการปลูกฝังนิสัย ในทางพระพุทธศาสนา เพิ่มเติมขึ้นไปอีก หลวงปู่สวงท่านอุปสมบทเมื่ออายุ 23 ปี ตรงกับวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2496 ณ วัดศรีฐานใน จังหวัดยโสธร โดยมี พระครูพิสารศีลคุณ หลวงปู่โฮมวิสาโทเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงปู่บุญสิงห์ ศรีหนาโท เป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงปู่คำสิงห์ อาภาโส เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาทางพุทธศาสนาว่า สิริปุญโญ แปลว่าผู้มีบุญอันประเสริฐ ภายหลังจากบวชแล้ว ได้ไปศึกษาธรรม กับพ่อแม่ครูอาจารย์หลายๆรูปเช่น หลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงปู่มหาบุญมีสิริทโล หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่ขาวอนารโย หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเป็นต้น กรรมฐานห้า พระอุปัชฌาย์ให้แล้วตั้งแต่วันบวช ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง ให้พิจารณา ให้จิตมันเบื่อหน่ายกาย มันถึงจะได้ไม่มาเกิดอีก ถ้าไม่เบื่อมันก็มาเกิดอีก ถ้าเกิดอีกก็แสดงว่ายังมีบาปยังมีบุญ โอวาทธรรมคำสอน Luangphusuang Siripunyo ศึกษาธรรมอยู่กับหลวงปู่ฝั้นอาจาโรที่วัดถ้ำขามจังหวัดสกลนคร ช่วงที่อยู่ที่ถ้ำขามนั้น พระอาจารย์สวงท่านเล่าว่าเสือมันร้องอยู่ตลอด ทำให้จิตไม่ค่อยเป็นสมาธิ เพราะกลัวเสือ วันหนึ่ง หลังสรงน้ำหลวงปู่ฝั้นเสร็จ ก็ไปนวดเส้นท่าน หลวงปู่ฝั้นถามว่า ท่านภาวนากันยังไง ภาวนาแบบไหนไม่มีพุทโธ ระวังพวกช้างพวกเสือ จะมาฆ่าไปกินล่ะ พอหลวงปู่ฝั้นพูดเสร็จก็ยิ่งทำให้ท่านเกิดความกลัวยิ่งขึ้น หลวงปู่ฝั้นจึงบอกว่าขยับมานี่ จะบอกคาถาลี้ช้างลี้เสือให้ จากนั้น หลวงปู่ฝั้น ก็มาจับที่มือ ตอนที่เราประนมมือไหว้อยู่ ชี้ลงที่กลางอกและบอกว่า ให้เอาจิต จี้ลงไปที่ตรงนี้ จี้ลงไปลึกๆอย่าให้มันออกไปที่อื่น ให้มันเข้าไปที่โครงกระดูกลึกๆโน่น ให้ทำทุกวัน อย่าให้มันส่งออกไปที่อื่น จากนั้น จึงได้ทำตามคำสอนของหลวงปู่ฝั้น พอกลับไปที่กุฏ ก็ได้ยินเสียงเสือมันร้องอีก ก็เลยกำหนดตามคำสอน เอาจิตจดจ่อไปที่กลางอก เข้าไปที่กลางกระดูก พอจิตสงบ ก็เห็นโครงกระดูกทั้งร่าง ภาวนาต่อไป จนจิตมันสงบ มารู้ตัวอีกทีก็เช้าแล้ว พระอาจารย์สวง ท่านเล่าว่า พอจิตมันเข้าไป อยู่ที่ตรงนั้น แล้วมันมีอำนาจมาก ไม่รู้สึกกลัวช้างกลัวเสือเลย มีแต่ความกล้าหาญ หากเราเคยทำกรรมกับมันไว้ ก็ขอให้เสือมันกินเลย จะได้หมดเวรหมดกรรม นี่แหละ หลังจากนั้นก็ไม่กลัวเสือกลัวช้างอีกเลย ศึกษาธรรมอยู่กับหลวงปู่มหาบุญมีสิริทโล ที่วัดป่าเขารัง จังหวัดอุดรธานี ช่วงที่จำพรรษาอยู่กับหลวงปู่มหาบุญมี ได้มีโอกาสอุปถากรับใช้องค์ท่านด้วย ในพรรษานี้พระอาจารย์สวง ท่านได้ถือเนสัญชิก คือถืออิริยาบถสาม ยืน เดิน นั่ง ไม่เอนกายนอนตลอดไตรมาส หลวงปู่มหาบุญมี ท่านก็ต้องการทดสอบว่าจะมีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหน วันหนึ่งได้ไปนวดจับเส้นที่เท้าหลวงปู่มหาบุญมี ขณะที่นวดนวดอยู่ ก็รู้สึกง่วงเหงาหาวนอน และไม่รู้สึกตัว หลับฟุบคาขาของท่าน หลวงปู่มหาบุญมี ก็เลยใช้เท้าถีบยัน พระอาจารย์สวงติดฝาผนังกุฏ พอหลวงตาสวงรู้สึกตัว ก็ค่อยๆคลานเข้าไปจับเส้นที่เท้าต่อ พอเริ่มหลับก็โดนถีบอีก นับไปนับมา คืนนั้นโดนยันไป3 รอบ ต่อจากนั้นหลวงปู่มหาบุญมีก็ลุกขึ้นไปเดินจงกรม พระอาจารย์สวงเห็นดังนั้นจึงลุกขึ้นไปเดินจงกรมเช่นกัน เมื่ออาจารย์ท่านเดินจงกรมไม่หยุด ลูกศิษย์ก็ต้องเดินต่อทั้งง่วงๆอย่างนั้นแหละ เดินจนสว่าง หลวงปู่มหาบุญมี ท่านก็สะพายบาตรไปที่ศาลา พระอาจารย์สวงก็เตรียมหาน้ำไปถวายหลวงปู่ ล้างหน้าบ้วนปาก และทำข้อวัดตามปกติ หลวงปู่มหาบุญมีได้ถามอาจารย์สวงว่าเป็นอย่างไรกิเลสตัวใหญ่ไหม มันตัวใหญ่ขนาดไหนนะกิเลส พระอาจารย์สวงตอบว่า ไม่ได้มีอะไรครับหลวงปู่ ดีแล้วที่หลวงปู่ตักเตือนให้ทำให้มีสติขึ้นมา พอสมควรครับ ถ้าเป็นพระรูปอื่นโดนแบบนี้คงหนีหายไปเลย หรือไม่ก็โกรธเคืองครูบาอาจารย์เป็นอย่างมาก แต่สำหรับพระอาจารย์สวง ท่านกลับขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงปู่มหาบุญมี ที่ให้ข้อคิดและ ทำให้ท่านสามารถ ตั้งฐานตั้งตัวนี้ให้มั่นคงในการประพฤติปฏิบัติต่อไปได้ ศึกษาธรรมอยู่กับหลวงปู่ชอบฐานสโม ที่ วัดป่าอัมพวันจังหวัดเลย คืนหนึ่ง ท่านได้จับเส้นถวายหลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่จึงถามถึง การทำความเพียรว่าเอาจิตไว้ที่ไหน จึงกราบเรียนท่านว่า หลวงปู่ฟั่น บอกให้ ดูที่อก เอาไว้ในโครงกระดูกข้างใน กระผมจึงดูที่หัวใจตั้งแต่นั้นมา หลวงปู่ชอบพูดว่า เออดี ให้ทำอยู่ทุกวันทุกคืนทุกลมหายใจเข้าออกขอให้เร่งเร็วๆให้เดินหน้าอย่าถอยหลังนะ พอจับเส้นเสร็จก็ออกจากกุฏท่าน ไปเดินจงกรมต่อ ซึ่งทางเดินจงกรมอยู่ไม่ไกลจากกุฏ หลวงปู่ชอบมากนัก สักครู่ ได้มองเห็นแสงสว่างเจิดจ้า สว่างไสว พวยพุ่งสู่ท้องฟ้า ทางด้านกุฏหลวงปู่ชอบ อยู่ที่เนินสูง อีกสักครู่ได้ยินเสียงชาวบ้านตื่นตระหนกตกใจ พากันวิ่งกรูพร้อมถือถังน้ำร้องเรียกไฟไหม้ไฟไหม้ กุฏหลวงปู่ชอบ พอไปถึงกุฏ หลวงปู่ชอบท่านออกจากสมาธิแล้ว บอกลูกหลานชาวบ้านว่า พากันมาทำไม ไม่เห็นมีไฟไหม้ที่ไหน แสงไฟอันนี้ไม่มีพิษภัยกับใคร เป็นแสงศีลแสงธรรมนั่นเอง การที่เกิดเป็นแสงรัศมีโชติช่วงในบริเวณกุฏนั้นเป็นเพราะอานิสงส์จากการภาวนานั่นเอง เมื่อช่วงกลางเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2556 เวลาประมาณตี 4 ตี 5 ขณะที่หลวงปู่สวงท่านกำลังพักอยู่ภายในกุฏิได้มีเทวบุตรเทวธิดาจำนวนมากมายมหาศาลลอยผ่านมาทางอากาศ เมื่อผ่านมาทางวัดศรีฐานใน ก็ลงมากราบนมัสการท่าน แล้วลอยไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ต่อไปทางจังหวัดมุกดาหาร เป็นจำนวนมาก เต็มท้องฟ้า มีเทวดาเป็นหมื่นเป็นแสน ลอยอยู่เต็มท้องฟ้าไปเลย พอช่วงเช้า เวลาฉันจังหัน หลวงปู่สวงได้เล่าเหตุการณ์ให้พระสงฆ์ที่วัดฟัง เรื่องเห็นเทวดาจำนวนมากลอยอยู่บนอากาศ พอเมื่อเวลาสายๆใกล้ๆเที่ยง พระที่วัดจึงมากราบเรียนว่ามีโยมโทรศัพท์มาแจ้งว่าหลวงปู่จามมหาปุญโญท่านละสังขารลงเมื่อเวลา 9:09 น.ช่วงเช้าวันนี้เอง ตรงกับวันเสาร์ที่ 19 มกราคม 2556 หลวงปู่สวงท่านจึงพูดว่ามิน่าถึงได้เห็นเทวดามาจำนวนมากมายมหาศาลลอยมาทั่วทุกทิศทุกทางที่แท้ก็เพื่อไปรอรับหลวงปู่จามเรานี่เอง ปัจจุบันเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2557 ที่ผ่านมาหลวงปู่สวง สิริปุญโญมีอายุวัฒนมงคลครบ 84 ปี และในพรรษานี้ท่านก็จะจำพรรษาอยู่ที่วัดศรีฐานใน อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรเช่นเคย ถ้าความเพียรของเรากล้า มันเผาได้หมดทุกอย่าง เผากิเลสได้หมด เผาความโลภ เผาความโกรธ ความหลง ออกจากหัวใจของสัตว์โลก เผาได้หมดทุกอย่างในร่างกายของเรานี้ อะไรจะมาขวางไม่ได้ จะมาปิดบังไม่ได้ โอวาทธรรมคำสอนหลวงปู่สวง สิริปุญโญ